โอ้พริกแกงกุ้งน่ากินจังเลย อืม อืม สตอสตอ เยี่ยม very good อร่อยจังวู้
ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครัวคุณหญิงจะมาทำ พริกแกงกุ้ง ใส่สะตอ เครื่องแกงใต้รสจัดจ้าน พร้อมแล้ว ไปทำกันเลย มีส่วนผสมอะไรบ้าง กุ้งสดๆ สักสิบตัว สะตอแกะเม็ด เรียบร้อย ใบโหระพาใบมะกรูด พร้อมแล้ว ขาดไม่ได้เครื่องแกงใต้รสจัดจ้าน พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกันเลย ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันนิดหน่อย เอาเครื่องแกงลงไป ผัด ผัด ผัดให้สุก จะมีกลิ่นหอมๆออกมา อืม กลิ่นมันหอมจริงๆ น่าอร่อย ขั้นตอนต่อไปพร้อมหรือยัง กุ้งมา กุ้งมา ใส่กุ้งลงไป กุ้งสดๆ แกะเปลือกให้เรียบร้อย ผัด ผัด ผัดจนกว่า กุ้งจะสุก ผัดเสร็จแล้วทำยังไง เสร็จแล้วใส่กะทิ ใส่กะทิลงไป สักสองช้อน สองช้อนแกง หรือแล้วแต่ชอบ ชอบมากก็ใส่มากไม่ว่ากัน ที่เราใช้ก็เป็นกะทิสดชาวเกาะนี่เอง ต่อไป ต่อไป ปรุงรสด้วยน้ำตาล ปรุงรสด้วยรสดี อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเหมือนกัน ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชิมก่อน ชิมก่อน แล้วก็ใส่น้ำปลา อันนี้ก็แล้วแต่ ต่อไปใส่ สตอ ไม่ต้องใส่หมดนี่นะครับ ใส่ก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ต่อไปต่อไปใบโหระพาใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย โอ้โห แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว ผัดต่ออีกนิดหน่อย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สุกแล้ว สุกแล้วยังสุกแล้วสุกแล้วตักใส่จาน โอ้โห ใช่เลย ทำง่ายจริงๆใครๆก็ทำได้ พริกแกงกุ้งจาก ครัวคุณหญิงพร้อมเสิร์ฟกันแล้วครับ
โอ้พริกแกงกุ้ง น่ากินจังเลย อืม อืม สตอสตอ เยี่ยม Very good ร่อยจังวู้
ขอบคุณมากเลยครับที่รับชม เจอกันคลิปต่อไป อยากให้ครัวคุณหญิงทำเมนูอะไร เม้นมาได้เลยนะครับ